ลองกล่องมาสิ
วิสวย แต่แขนมาแขนหลุดเลย ให้ดูน้องก่อน น้องลิงฟิต
ตัวนี้ตัวที่เราอยากได้
เนี่ย
ตัว Nintendo Switch เนี่ย
ใครพูดว่าเรานะ
พี่อยากได้
ไม่ชอบตัวนี้อ่ะตัวนี้ด้วยเห็นไหมเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนแบมเลย
Why are we still here? Just to suffer?
สวัสดีค่ะ พบกับแบมแบมบิโน่ Channel และเบอร์กิน เย้ ทุกคนก่อนเข้ารายการก็อย่าลืมกดติดตามให้แบมด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
Help me! Help me!
หน้าตาไม่เอาอะไรเลยแบบเอาเลยก็เอาเลยมา
โอเค วันนี้เราจะมาเปิดอะไรขอหน่อย เย้
คน
อันนี้ก็คือมาใหม่เป็นของอะไรอะอะไรเวิลด์นะ Toycity จะบอกว่าอะไรดีอะว่ามันเป็นที่จับตามองกันอยู่ดีกว่า คนก็สั่งซื้อค่อนข้างเยอะ
ไม่แต่ก็มีความนิยมนะคือจริงๆ
นิยม
ต้องบอกว่าของมาแรงเราถึงเอามาไง
ไม่ปกติอะบัมซื้อของอะบัมซื้อจากความชอบนะ ที่เห็นนี่คือบัมชอบหมดเลยบัมเลยซื้อมา
แต่สำหรับผมผมว่าเนี่ยฉีกมากนะพี่แบบรู้จักไหม cyberpunk คืออะไร
คือก่อนเข้ารายการอะหาข้อมูลมันนิดนึง ซึ่งน้อยมาก รู้แต่ว่าไซเบอร์คือ อันนี้ที่เฮียตูนกับพี่วิกบอกนะไซเบอร์คือโลกที่มันพัฒนาแล้วแต่คุณภาพชีวิตยังต่ำอยู่ใช่ไหม
ไม่ ไซเบอร์คือเทคโนโลยี
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นคือรวมกันแล้วความหมายคือรวมกันแล้ว cyberpunk
อ่า พอ พังมันก็คือแบบคนที่แบบชีวิตแบบเหมือนเด็ก
อ่า
street เด็กอะไรเงี้ยเด็กเด็กที่แบบยังใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนแต่พอรวมกับคำว่าไซเบอร์มันก็คืออนาคต อ่า
บัมก็เลยอ่ะเข้าใจก็ได้ เดี๋ยวไม่ได้เปิด
แต่ว่าไม่เข้าใจ
<laughs> ก็แบบมันก็ยังตังหงิดนิดนึงอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวบัมเปิดเดี๋ยวบัมก็อาจจะเข้าใจในธีมที่เขาสื่อสารมาในนี้ดีกว่า
พูดของเขา
แล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่เป็นหนังอ่ะอันนั้นอ่ะทำให้บัมนึกถึงอันนั้นอ่ะที่มันใส่แว่นแล้วเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงอ่ะแต่ว่าคุณภาพชีวิตยังแบบซ้อนๆกันอยู่เลยอ่ะ
อ่าใช่ Player Lady One
Player Ready One ไม่เคยจำชื่อได้
เอ้ย Lady Player One เออ
Ready Player One <laughs> ตามไปเรื่อยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในมี12ตัวนะ แล้วให้ดูนี่ เหมือนไอ้นี่เลย มอลลี่ เหมือนมากดูสิ
เหมือนอะไรอ่ะเหมือนยังไง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวรีวิวกล่องอะไรก่อนดิ
ก็อยากแงะแล้วอะ นี่
เออ
โคตรซน
อ่ะให้ดูหน้ากล่องก่อน นี่ มันก็จะออกแนวแบบอนาคตอนาคตเนาะ ออกแนวแบบหนังไซไฟป่ะ
หนังไซไฟถูกต้อง
อนาคตเดี๋ยวให้ดูตัวละครมีอะไรบ้างนี่
กำลังอะคิดอยู่ว่าทำไมแบบโลกอนาคตสีผมต้องแบบเป็นเพี้ยนอย่างเงี้ย
คือผมก็จะมีไม่กี่สีใช่ไหม แต่แบบว่าสมมุติเราสีดำอย่างเงี้ย สมัยก่อนใครที่สีผมแปลกมันก็จะรู้สึกคนนี้แรงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันคือแบบ คือแหวกอนาคตไปอะ
อืม
อธิบายไม่ถูก
คือแบบล้ำล้ำ
ล้ำไปล้ำกว่าคนอื่น
ล้ำคน
ที่เขาชอบพูดล้ำกว่าเฮ้ยดูมาดูข้างในกันป๊าบดูสีดิ โอ้สีอลังการอร่างช่างอันนี้เป็นค่ายใหม่ไม่เคยแกะค่ายนี้เลยนะ
ทอยสติ
อุ้ยแต่ตัวเล็กมากเลยอะ ฟับมีฐานมามีไม้เบสบอล
เรากล่องมาสิ
อุ้ยสวยแต่แขนมาแขนหลุดเลยเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะแป๊บนึงโว้ว โว้วสวยอ่ะให้ดูมากับตัวแรกจื๊บน้องเป็นน้องเบสบอล
น้องดูทรงแล้วเป็นหุ่นยนต์นะไม่น่าใช่คน
ใช่ประมาณนั้นอ่ะ นี่ให้ดูใบก่อนนะ
ได้
หน้าหลังชึบ คาดว่าใบน่าจะเหมือนกันทุกใบนะตัวนี้ชื่ออะไรเหรอ Power Girl เฮ้ยทำไมชื่อ Power Girl อ่ะ
ความทรงพลัง
มี คือตีเบสบอลแรงๆแน่เลยอันนี้เป็นยางตันใช่ไหมทั้งหมดเนี้เป็นยางตันหมดเลยแต่ฐานเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกกวงๆแบบนี้ ตัวที่สอง
แต่ก็ทำให้ตัวยืนอยู่ได้นะ
ฮึบ ปึ๊บอุ๊ย ตัวอะไรอ่ะน่ารักจัง
นี่เราก็ลองอ่านดูสิอยากรู้ตัวอะไรอ่ะเออกล่องก็น่าจะมีนะ
พังแน่นอน
น้องชื่อ
Gaming Girl
Gamer Girl
Gamer Girl
ก็คือผู้หญิงติดเกม
เหมือนนักประดาน้ำมากกว่าดูกางเกงให้ดูรายละเอียดดูกางเกงก็จะเป็นเหมือนปุ่มกดอะปุ่มเกมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เนี้ยเป็นยางๆอะเนี่ยเป็นยางๆเหมือนยางๆเลยแต่แข็งโอ้น่ารักเนาะเนี่ยสังเกตไหมตรงแขนเขาอ่ะจะมีสลักแบบว่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะไรอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ของแบบพวกเกมกดอ่ะไป
แต่กระบะก็อยู่ตรงเกม
Gaming Girl Gamer Girl สวยนะเราว่าสวยน่ารักน่ารัก คือจริงๆอ่ะเพื่อนมาฝากถามราคามาว่าซื้ออันเนี้ยราคาเท่าไหร่เพื่อนยังไม่เอาไงแบมก็เลยก็สวยดีอ่ะเอามาละกันเพราะคนสั่งเยอะไงมันเป็นมโนภาพว่ามันสวย <laughs> ก็เลยเอามาคือแบมสามารถมองของทุกอย่างให้สวยได้ถ้าอยากได้ <laughs> เอ้ยอันนี้ตัวธรรมดาจำได้อันนี้คนน่าจะรู้จักเยอะมีช่วงหนึ่งดังมากเป็นเกมออกกำลังกายที่พี่วิกตั้งใจซื้อให้แบมออกกำลังกายแต่แบมเล่นได้ประมาณ
เล่นยังไม่ผ่านด่านแรกเลยแบบ ด่านแรกก็เหนื่อยหอบแบบ
ไม่
<laughs> แบบโหเหนื่อยเกินอะเหนื่อยเกินเบอร์
เห็นมันสนุกเลย
พี่วิกลองเล่นยางด่านหนึ่งเป็นไงอ่ะ
โอ้ไปถึงด่านนู่นแล้วไอเลเวล 30แล้ว
อย่า เล่นพร้อมกัน
ไอ้ไปไกลแล้ว
ให้ดูน้องก่อนน้องลิงฟิต เป็นเครื่องออกกำลังกายอันหนึ่งที่คนอ่ะซื้อมาเล่นออกกำลังกายเยอะมากจนขาดตลาดอยู่ช่วงนึงเลย
ช่วงโควิดช่วงโควิด
ช่วงโควิดใช่แล้วอะไรรู้ว่ามีแต่คนมาขอยืมมันไปเล่นน้ำก็ให้นะ
ช่วงโควิด
โอ้ใจดีอ่ะใจดี
เอ้ยจริงๆเอาให้ทุกคนไปเล่นเลยเอาไปเลยเอาเครื่องไปเลยจะคืนตอนไหนค่อยคืน
อันนี้ อยู่ไหนนะ
เออตอนนี้อยู่ไหนวะ
ให้ยืมนี่เพราะความใจดีหรือว่าไม่อยากเล่นต่อ
ก็บวกบวกกันนะ <laughs> ไปลิงฟิตไปเอ้ย
แต่น้องไม่ได้ชื่อลิงฟิตนะน้องชื่อฟิตเนสลิง
เออเฮ้ย ก็ถ้าย้อนไปได้ก็อยากจะขายน้องทิ้งตอนที่มันพีคๆอยู่นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นจริงๆอะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าไปอยู่ที่ใครแล้วอะไปอยู่ที่ใครแล้วก็ฝากเอามาคืนด้วยนะลืม
เออเขาขายให้แล้วหรือเปล่า
ยังหรอก ปั๊บเฮ้ยสีสวยจัง
คิดว่าน้องทำอะไรอยู่
เป็นตัวฮิวปะ
ไม่ใช่เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจเหรอ เหมือนเลย
น้องเป็นตำรวจเวลา Time Cop
ไทม์คอป
เห็นว่าตรงสัญลักษณ์หมวกเป็นนาฬิกาดูดิสีแดง
ไหนอะหมวกมันเป็นตัว
ตรงหมวก
L
เป็นนาฬิกาเป็นเข็มไง
เป็นรายการไงเข็มสั้นเข็มยาวไง
อ๋อ นี่แล้วจะให้ดูสังเกตนะ ตาทุกตัวจะเป็นดาวหมดเลย ปกติตาเราก็จะเป็นกลมๆใช่ไหม อันนี้ตาเขาจะเป็นดาว น่าจะเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดนะ แต่สวยอะบอมชอบมากเลย ถือว่าดีงามพระรามเก้า
เอาจริงถ้าคนออกแบบหุ่นยนต์อนาคตก็น่าจะเป็นแนวๆนี้แหละ
แต่ cyberpunk ส่วนใหญ่เขาใจนี่นะคนแบบเจาะหูเจาะจมูกเจาะปากแต่ด้วยความเป็นอนาคตเขาเลยแบบเหมือนดัดแปลงร่างกายตัวเองอ่ะอย่างเช่นแบบใส่แบบเติมไฟเลเซอร์ติดลูกตาหน่อยอะไรเงี้ยเติมเรดาร์บนหัวหน่อยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อ๋อ อนา เฮ้ยอนาคตมันอาจจะเป็น cyberpunk ก็ได้นะ
เติมอะไรอ่ะ
เติมขาให้สูง
เออ
<laughs> ดึงสอง อุ้ยสวยจัง สวยอ่ะชอบอ่ะ
มีปืนอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเท้าเปล่าข้างนึงด้วยอ่ะอุ้ยน้องเป็นหุ่นยนต์ขาเป็นหุ่นยนต์พี่วิก น้องชื่อ <laughs> ไม่อ่านนะพี่วิก
Laser Gun Girl
Laser Gun Girl อ่ะให้ดูให้ดู
คือ ก็คือสาวผู้ยิงเลเซอร์
เมื่อกี้ตำรวจอันนี้อุ้ยแต่สวยอ่ะ ซีรีส์นี้กลับชอบนะ
นั่นไอ้นี่หมวกมันเปิดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลองเล่นแล้ว สวยสวยสวย
แต่ปากจืดเหมือนนี่ไปหน่อย
เนาะเหมือนลาบูบูเอ้ยมอลลี่
เอ้ยไม่ใช่เหมือน มอลลี่
ดูดิ เฮ้ย ฮึบอุ้ยตัวกระติด อันนี้คือแม่เหล็ก
ก็แม่เหล็กไง
มันผิดธีมอ่ะ คนอื่นเขามาแบบตำรวจอวกาศอะไรเกี่ยวกับเกม หรืออะไรแนวแนวแบบอนาคตอันนี้มาแม่เหล็ก
ดัดแปลงร่างกายตัวเองไม่หรือไงแบบดูดของได้
เออเนี่ยดูดิ ดูดิ SN เลยอ่ะ เนี่ย SN น้องชื่ออะไรนะ ขออีกทีหนึ่งน้อง
Magnetic Girl
Magnetic Girl
Magnetic แปลว่าแม่เหล็ก
ต่อเลย
ช่องเรามึงน่าเป็นช่องสอนภาษาอังกฤษนะ
ไม่สอนพี่แบมไม่ได้สอนภาษาอังกฤษใคร
ไม่ก็แบบแปะ
คือไม่ต้องสอนหรอกคือคนอื่นบอกว่ามันเป็นศัพท์พื้นฐาน มีแบมคนเดียวที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสอนก็สอนแบมคนเดียวเหมือนที่ลอมบอกนั่นแหละ ตัวต่อมา ฮึบไอ้นี่เหมือนเกมยุค 90 เลยอะที่มันเป็นเกมต่อยมวยอะที่มันเป็น
Street Fighter
เออเออคือมันไม่รู้ว่ามันเปิดมาแล้วมันนึกถึงอะพี่วิก
ไหนดูซิจุดขายน้องคืออะไร
นี่ปิ้ง จุดขายนี่คือแว่นตา นี่เปิดได้นิดนึงเปิดได้นิดนึง
เฮ้ยเปิดได้ด้วยเหรอ
แล้วก็อะไรรู้ว่าขาเป็นน็อตอะ นะเห็นข้างในไหมนี่เดี๋ยวให้ดูน่อง
อ๋อน้องข้างใน
เอ อ
มันโปร่งใสว่างั้น
ใช่สวยอ่ะ
ชื่อว่าอะไรนะ
น้องชื่อว่า
<laughs>
Article Lamb Girl
Artificial Limb Girl
มันคืออะไร
Artificial น่าจะเหมือน AI อ่ะ
ไปตัวต่อไปเลยนี่ครั้งนี้อุตส่าห์มาง่ายๆแบบไม่ได้หวัง secret เลยนะเนี่ย อ้าว เฮ้ย secret
เอาว่า
ใช่ปะวะ
ใช่
โธ่เอ้ย น้องชื่ออะไรอ่ะพี่วิกอ่านให้ฟังหน่อยสิอ๋อ Mechanical
น้องเออเด็กช่างง่ายๆคือน้องเป็นเด็กช่าง
อ๋อดูดิแขนเป็นเครื่องยนต์ด้วยนะแขนเป็นนี่เนี่ย นี่แขนเป็นหุ่นยนต์ เฮ้ย ตัวเล็กก็สวยเหมือนกันนะทำเล่นฟึบไป ไอ้นี่ไงตัวนี้ไงที่อยากได้น่ารัก
อ่ะดูรูปลักษณ์ดูเหมือนอะไร
น้องชื่ออะไรอ่ะ เหมือนเกมเต้น
อันนี้เขารู้คือส่วนใหญ่น่าจะรู้ทันทีเลยนะว่าเป็นทำอะไรอยู่
สเก็ต
เออ
เออสเก็ตจริงด้วยดูขาเดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนเดี๋ยวดูนะปึ๊บให้ดู
เนี่ยน้องเป็นสเก็ต
ตื้อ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 
น้องมีความหูฟังแมว
เห็นปะเท้าเป็นสเก็ตทั้งสองข้างเลย คนละสี น่ารักตัวนี้น่ารักชอบน้องชื่ออะไร Roller Skate Girl
ก็ใกล้เคียงอ่ะ
เออถูกต้องเลย
อ้าว
เออโอ้โหมีความชำนาญเลยเนี่ย
Roller Skating Girl
ไปไปปรู
เป็นสเก็ตจนขาหายไปข้างเลยเนี่ย
เฮ้ยเธอ เนี่ยเขาอุตส่าห์ไม่อยากพูดแล้วเนี่ยเขาอยากได้ secret อ่ะอยากได้ secret อ่ะหัวเขาเขียนว่าแจ็คพอตอ่ะ
Slot Machine Girl
แต่ตัวนี้ดูเป็นคนมากที่สุดแล้วมั้งเพราะว่าไม่มีชิ้นส่วนไหนของตัวเองที่เป็นไอ้นี่เลยอ่ะปกติทุกตัวจะมีกลไกของหุ่นยนต์หมดเลยโอ้ย Ring Fit ก็ไม่มี มีแค่ไม่กี่ตัวที่ไม่มีชิ้นส่วนหุ่นยนต์
เนี่ยมีเสาอากาศด้านหลังอะสองก้อนอะ
ผมน้องหรือเปล่าเออว่ะ เออน่ารักน่ารักปืนเขายิงออกมาเป็นเหรียญพร้อมกับสัญลักษณ์ของแบบตู้พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือดาวคล้ายๆรูเล็ตอะตรงเนี้ย ไปต่อเลยละกัน ตอนแรกเนี่ยอุตส่าห์แบบนิ่งๆทำนิ่งๆเหมือนแบบว่าไม่ได้สนใจซีรีส์นี้เพื่อที่จะได้ secret แต่คือความอยากได้มันแบบมันทะลุอะมันทะลุความแบบมันเก็บไม่อยู่อะ <laughs> อันนี้น่าจะตัวหน้ากล่องแล้วเพราะว่ามันอ้วน อุ้ยไม่ใช่
อุ้ยตัวนี้ตัวที่เราอยากได้
เนี่
ตัว Nintendo Switch เนี่ย
ย ใครพูดว่าเรานะ
อ้าว พี่อยากได้
ไม่
เกสลักสวิต
อ่ะให้ดูให้ดู ปึ๊บ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวนี้ก็ดูมีความเป็นคนนะตัวเนี้ย
เอออันนี้ก็ด้วยเฮ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยผมอยากได้อ่ะ <laughs> เอ้ อยากเอาน้องไปเลยนะ
ไม่ได้ ตกลงกันไว้แล้ว
<laughs> นี่แต่นี่มันเป็นของแบมที่แบมสั่งมานะ นี่แบมคิดเลยนะเนี่ยว่าตู้มันต้องไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ซับ ซับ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  เฮ้ย ใช่เอ้ยเดี๋ยว หนึ่งสองปึ๊บ อันนี้คือตัวหน้ากล่องใช่ปะ
เอา ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวหน้ากล่อง ไม่ใช่ secret หมุนน้องหมุนตัวตันตันทะดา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 
แล้วกล่อง
น้องชื่ออะไร
จบ อ่านไม่ออกอ่ะ
น้องชื่อ Hacker Girl
เห็นไหมแบบพูดถูก
กำลังคิดอยู่เลยว่าน่าจะเขียนว่าแฮกเกอร์เพราะว่ามันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนตัวในโอเวอร์อะ
บ้าซัมไอไอบ้า
เออซอมบ้าซอมบ้า
อุ๊ยอยากเห็น secret อ่ะ
อ่ะรูปอะไรส่งให้แบมพี่แบมอยากเห็น
ส่งไปแล้ว
เอาจริงเหรอ ว้าย ไม่สวยเลย
เห็นไหมธรรมดามา
ปีปีปูปูปีปีปี เย่ อันนี้คือทั้งหมดของ LAURA Cyberpunk เอ๊ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย น้องหายไปตัวนึงรู้ตัวปะเนี่ย อู้สองตัว เข้าเฟรมไม่ครบก็ว่าแล้วทำไมมันน้อยจัง ตอนแรกอะบอมไม่รู้จัก cyberpunk เลยใช่ไหมว่า cyberpunk อะมันคืออะไร แต่พอลองเปิดอะก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> คือโดยปกติอะบัมจะไม่ชอบโมเดลที่ยืนเรียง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 ไปหมดเลย เหมือนเคยแกะซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์เจ้าหญิงอะก็คือยืนเรียงกันแบบไม่มีอะไรเลยจืดแห้ง แต่อันเนี้ยเขาสามารถทำตัวละครที่ไม่มี action อะไรมากอะยืนเหมือนกันทั้งหมด แต่ทำให้ดูแต่ละตัวมี character ที่แตกต่างออกไปแบบชัดเจนอะเนี่ยแหละคือจุดที่อมชอบ
แต่จุดที่ผมไม่ชอบนะ
เออ
ก็คือพี่แบมก็ยังไม่เข้าใจว่า cyberpunk คืออะไร ที่อธิบาย
<laughs> เป็นคนชอบ
ไป ชอบตัวไหนมากที่สุดในนี้
ชอบสี่ตัวห้าตัวเนี้ย
โอ้โหห้าเลยเหรอถ้าเลือกตัวเดียวอ่ะถ้าตัวเดียว
ก็ ถ้าเลือกตัวเดียวเหรอบัมชอบตัวนี้กับตัวเนี้ย
ตัวเดียว
<laughs> ถ้าตัวเดียวเหรอบัมชอบตัวนี้กับตัวนี้
สองตัวนั้นสองตัวตัวเดียว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันเลือกไม่ได้ไง ไอบีกอนชอบตัวไหนคะ ไหนหนูชอบตัวไหนคะ
หน้าแบบ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้น้องชอบตัวนี้อ่ะตัวนี้ด้วยอ่ะเห็นไหมเหมือนกันเหมือนกันไหนหนูชอบตัวไหนอีกหนูชอบตัวไหนอีกหรือเอาแค่นี้คะชอบแค่นี้เนาะอ่ะตัวนี้ด้วยเห็นไหมเหมือนกันเหมือนแบมเลย
Why are we still here? Just to suffer?
โอเค ไปเดี๋ยววันนี้เราลาทุกคนไปก่อนดีกว่า ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เย้ ดูเท้าดึงดึงเท้าดึงดึง <laughs>
ทำไมน้องมันว่าน้องสอนง่ายจังวะ
ทำไมหนูเรียบร้อยจังอะคะวันเนี้ย